สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยเฮา จัดกิจกรรมคือจับของขวัญ ปีใหม่นะครับ มื้อนี้มีลูกชิ้นมาแจกพร้อมนะครับผม
กินแล้วเนาะเอ้ยมันมาเกี่ยวข้าไฟ
มีลูกชิ้นมาแจกหลังเวทีด้วยนะครับ ลูกชิ้นเข้ามาจากไสพ่อ
ลูกชิ้นบุรีรัมย์
ลูกชิ้นบุรีรัมย์นะครับ
ในเมืองเราเนี่ย
ลูกชิ้นบุรีรัมย์ในเมือง
อันนี้ก็ได้
แจกลูกชิ้นด้วยนะครับ กับข้าวเข้ากับหลายอย่างนะครับวันนี้พิเศษ
วันนี้มีอาหารเลี้ยงพิเศษครับ แม่แตงนะครับ มีย่ำแล้วก็มีขนมจีนแล้วก็มีของหวานด้วยนะครับ
ลูกชิ้นนะ
มารับได้เลย เราเราเปลี่ยนจากไลฟ์สดเป็นทำคลิปนะครับ
วันนี้มีลูกชิ้นมี ไก่ทอดครับมีสลัด มียำ ฝีมือแม่รัดนะครับ มี ขนมจีนน้ำยานะครับ ครับ จะได้กินแบบนี้ ลูกชิ้นเต็มหม้อเลย กับเลือดนะครับ อันนี้มีหวานด้วยนะครับของหวานพร้อม
ว่าอันไปเห็นข้างๆเราลืมนี่แม่ว่ามันตัวนี่เจ้าของ อ๋อจากกวินโฮมาแล้วนะครับ เอาไปไปใช้สการไปซอยขนของนะครับ
ทีมรางวัลหมดเลยนะ
ทีมรางวัลอะไรซอยขนของนั่นท่านที่ชอบเลย
ไปบ่ได้ เพราะว่าตัวเล็กแม่เดี๋ยวพ่อไปมือ
เป็นไปได้ก็อยากได้เยอะละ
เป็นไปได้ในใจอยากได้ทั้งซอง
มันเป็นไปได้ ในใจอยากได้ทั้งสามผู้อยู่ว่าบ่ถูกต้อง แต่แม่ก็คิดไป ทัว อ้าวนะคะทุกคนมีความหวัง ขออย่างเดียว หวังต่อไป
บรรยากาศสมาชิกก็เริ่มมาแล้วนะครับ สมาชิกเริ่มมารวมตัวกันแล้วนะครับวันนี้พากัน จับฉลากนะครับผม
มีได้มาก็ต้องคืนเข้าไป
อาดพี่น้องของขวัญหลายหลายครับ โอ้มาไล่ก็มี สวัสดีปีใหม่นะครับส่งท้ายปีเก่า ปีห้าหกเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
พุ่งให้หนาเลย